โอ้โห มุมเสยมาก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หายไปซะหายไป
เออ
โอ้สวัสดีจ้ะ
เราไม่ได้รวมพลกันนานเหมือนกันเนาะ
ไม่นานนี่เพิ่งรวมพลไปเองไม่ใช่เหรอ
เออเออไม่นาน นานไหม
ไม่นานนะงานสีแดงสีฟ้า
ต้นปีปะ ปีที่แล้วเลยเหรอ
เดือนหนึ่งใช่ไหมอ่าก็นาน
ก็ถือคอนเสิร์ตก็ถือว่ารวมพลแหละ ไม่รวม <laughs> ครับผมก็ รวมพลปกติเขาทำยังไงกันนะครับ คุยพูดคุยอยากรู้อะไรกันล่ะ
คุย อยากรู้ทุกอย่าง
อยากรู้ทุกอย่าง
ครับ
อยากไป <laughs> ทำไงดีวะ อยากรู้ทุกอย่าง
คืออะไร รู้สึก
ลองคุยกับแม่ผมดู
อะไร เปิดผัง เปิดอะไรนะ เปิดผัง 2026 ปีหน้า อ๋อคอนเสิร์ตอะเหรอ อ๋อซีรีส์ อ๋อซีรีส์ใหม่เหรอ
แล้วไง เปิดผังแปลว่าอะไร
อ๋อ เปิด ก็น่าจะเดือน
ไม่มีก็ Ticket to Heaven ไง เอาอีกอะไร
อ๋อ ไม่ปลายปีไงปกติปลายปีใช่ไหม
ปลายปีเลยใช่
ปีนี้มี อ้าวไม่มีเหรอ เป็นใคร
เป็น
รู้ได้ไงว่าไม่มี รู้ได้ไง โอ้ ว่าไป
นี่
ห่วย
ห่วย
ไปตัก
ห่วย ไม่จำไม่ได้ ทุกคนรู้จักเพลง ยังไม่ได้พูดเลย
เพลงอะไรนะ ไม่ธรรมดา
Can I speak please ฮะ
เพลงอาจจะไม่ธรรมดา
อาจจะ เอามาพูดสามันไม่ธรรมดา ทุกคนได้ฟังเรียกว่าเราได้ไหมกันยัง ในนี้มีใครไปคอนเสิร์ตบ้างไหมครับ
โอ้ยไปทุกคน
ไปเหรอ แล้วคนอื่นที่ไม่ยกมือนี่คือทำอะไรกัน ทำไม
เขามีกิจวัตรประจำวันของเขาหมายถึงว่าภารกิจของเขา
อ๋อ อะไรนะ live
live stream ใช่ไหม
stream เออ ใครดู มีใครดู live stream ไหมครับ
ไหน
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าไปคอนเสิร์ต
ไหนขอเสียงคนดูฟรีในทวิตเตอร์หน่อย
เฮ้ย
มีแบบ
ประหยัดซะแล้ว
ประหยัดแล้วเป็นแนวประหยัดใช่
อ่า
แต่ดีแต่ว่าดีใจครับไม่ว่าจะดูผ่านทางไหนก็ดีใจหมดที่
support
ที่ support ที่ดูกัน
จริง
ใช่สนุกไหม ในคอนดูไม่ชัดขอดูอีกทีได้ไหม
ดูอะไร
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
หนูเป็นคนวางแผน
อะไรนะ พี่ต้องมัดหมวย
มัดอะไรนะ
อ๋อพี่ต้องมัดหมวย พี่ต้องมัดหนูไว้เหรอ มัดเอา เก็บตังค์ได้ไหมเนี่ยถ่ายเฉยเหลียงเลยถ่ายยังไงก็ไม่โหถ่ายยังไงให้มัน
เนี่ย โอเค
ไม่เชื่อ อะไรนะ อะไรนะ
เหมือนหมูเด้งเลย
อยากได้อะไรถ่ายเลยถ่ายไปเลย
นี่ไปทางนู้นด้วย
อะไรครับ
ไปเป็นหมูเด้งตรงนู้นด้วย
ไม่คุณไปบ้างเลย
<laughs> อ่า
อะไรนะ ฮะ โอ้โห
ไปถามอันนี้ต้องถามพี่ถา
เอางี้นะประกาศคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ใช่ไหม พี่ทุกคนนะในนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวรวมพลเสร็จนะพี่พิมพ์ไปหาพี่ถาเลย แล้วกี่ร้อยกี่พันคนเนี่ยพิมพ์ไปเลยพี่ถาครับประกาศคอนเสิร์ตว่าเมื่อไหร่ถามเลย
เออ
แล้วแท็กพี่ถา
ข้างบนได้ยินไหมครับเนี่ย
ถาพร
นะ โอเค
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวดูคอนเสิร์ตบ้านเราก่อนเพราะว่าคอนเสิร์ตบ้านเรามีโหมีเยอะมากนะตอนนี้เดี๋ยวไป
ใช่
ล่าสุดมีพี่จอยกวินกับปอนภูวินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปติดตาม
มีใครไปบ้างไหมครับผม
สอง อะไรครับ
ไปเนาะ
ไม่เดี๋ยวพวกเราสองคน เดี๋ยวจะไปดูด้วย อะไรฮะ ไปเป็นอะไรนะ อยากกินลูกเกด ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวผมไปกินลูกเกดหน้าคอนเสิร์ตจะบ้าเหรอ
อ๋อ สงสัยอยากกิน สงสัยอยากกินลูกเกด
เออแต่ว่าก็นั่นแหละ support
support
พี่
พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆใช่เพราะว่าเฮ้ยเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราสองคนเลยใช่ไหม
ๆใช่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  คอนเสิร์ตแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่ถึงคู่อ่ะผมฟังอยู่
อ่าอ๋อเหรอ
ใช่เป็นคอนเสิร์ตคู่ของพวกเราสองคนเลยก็
ก็ยินดีด้วยยินดีด้วย
ถ้าทุกคนอยากไปก็ ฝากไปดูพวกเราสองคนด้วยนะครับผม ทำไม
อะไร พวกเขาสองคน
ฮะ พวกเขาสองคน ไม่ใช่คือ
โอ้ my god คือคุณต้องการอะไร
เรา ไม่คือไม่ใช่ คือเราไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ไปเป็น guest จริงๆไม่ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปเขียนในทวิตเตอร์นะเจมีไนน์โฟร์ทเป็น guest อะไร ไม่ใช่ผมไม่ใช่จริงๆอย่าไปไอ้นี่เดี๋ยว โอเคเชื่อก็ดีแล้ว พูดเรื่องอื่นดีกว่า
เรามีงานกันด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่เรามีงานด้วย
เออ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
spoil เพลงเหรอ
spoil เพลงใหม่เออเพลงคุณเป็นไง
เพลงผมเหรอครับก็
อ่า
เพราะมาก
เป็นเพลงช้าเพลงเร็วเพลงอะไร มีเต้นไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อย
นี่
รอดีกว่าเพราะว่าอีก ไม่กี่วันอีก
ไม่กี่วันเลยเหรอ
ไม่กี่วันไม่กี่วันใช่จริงพูดจริง
จริงไหมเนี่ย โอ้โห
ไม่กี่วันก็จะได้ดูกัน
เนี่ย
อะไรครับ วันลอยกระทง
พวกคุณต้อง มีการอดทนอดกลั้นนิดนึง
ใช่ อะไรครับ
นะ ไม่ว่าง ต้องลางานไปก่อน
อะไรครับ ต้องลางานมา stream
เออ
อ๋อ ดีเลย อะไรครับ อ้าวดีดิผมได้ยอดวิว ล้อเล่นก็ทำงานไปด้วยดูไปด้วยไม่ได้เหรอ
โอ้โห
ไม่ได้เหรอ แล้วก็ทำงานก่อนแล้วก็ตอนคืนค่อยมา ยอดไม่ได้ด้วยเหรอ พี่ทำงานอะไรเนี่ย รวยอยู่แล้วโถเราอ่ะ เนี่ยแต่ละคนโอ้ด้วยดีออเลยดีออเลยโอ้โหรวยแล้ว
อะไรนะ
เจมปล่อยเมื่อไหร่ ปล่อย
แฮปวันเกิดหน่อยได้ไหม
ปล่อยตรงเนี้ย
พี่เขาบอกแฮปวันเกิดพี่เขาหน่อยได้ไหมวันนี้วันเกิดพี่เขา
จริงหรือเปล่า
Happy birthday to you
อายุไม่
<laughs>
วันเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้เขาบอกว่าวันนี้ อีก4 วัน
4 วันวันเกิด
ล่วงหน้าได้ไหม
ล่วงหน้าได้ครับผมก็ Happy Birthday ขอ ให้
Happy birthday นะฮะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
จอยพี่ชื่อจอยครับ
อ๋อพี่ชื่อจอย
สวัสดีครับพี่จอย
มีความสุขมากๆนะครับผม
นะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ย
ขอให้ได้ไปคอนสี่นะครับผม หยอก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 
อ่า
เออ นะครับ ประกาศพรุ่งนี้ได้เลยใจเย็นเพิ่งผ่านไปขอพักหน่อย ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะมีออกเพลงกันแต่ละคนนี่แหละครับผมก็รอฟังกันได้นะจ๊ะ
ไม่มี
ตอนไหน
ไม่มีไม่มีนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย ป่วยแล้ว
ฮะ
เจมีเปล่ากล้าม
มีแต่หนังสีดำเนี่ยตอนเนี้ย
อาจจะต้องถอดอาจจะต้องถอด
อะไรนะ อาจจะต้องถอดเหรอ <laughs> มันจะเป็นการอนาจารไปนิดนึง
โอเค
<laughs> มีคนมาจากต่างจังหวัดไหมครับผมวันนี้
อ่า
โอ้มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนมาไหนมา
ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด
ฮะ ไม่ไปไหนมาเอ้ยไม่ใช่มาจากไหน มาจากบ้านเออขอบคุณนะ ครับผม ตอนต้องพูดอะไรกันผมพูดไม่เก่งอ่ะฮะ
อะไรครับ อะไรครับ กลัวอะไรนะครับ ฮะ อ๋อมีทัวร์ไหมเหรอครับก็รอเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีหรือเปล่าก็เดี๋ยวประกาศว่า มีวันไหน
ใช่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  ตรงนี้มีอะไรถามไหมตรงนี้เหมือนฝั่ง introvert ตรงนี้ extrovert เลย เราเงียบจัง มีอะไรถาม ฮะ
ไม่มีบอลชอนเหรอ
อะไรนะ
ไม่ค่อยอยากหันหน้าไปทางนี้เท่าไหร่
What you say? อ๋อไม่อยากหันหน้าไปทางนู้น
เออมันไม่มีบอลชอนเลยกินบอลชอน
อ่ะงั้นเราเปลี่ยนสถานที่รวมพลไหมหรือไง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เลี้ยงบอลชอนหน่อย ได้เดี๋ยวเลี้ยง อะไรนะครับ ใช่คนเลี้ยง
ฮะ
อะไรนะครับ
อ๋ออ๋อไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
อะไรครับผมก็
เออปกติเขาคุยอะไรกันนะ
อะไรนะครับ มาหาครั้งแรก
จริงไหมเนี่ย มาหาครั้งแรกเลยเหรอ
จริงเหรอ กอดกันให้ดูหน่อยได้ไหม
จริงไหมเนี่ย คุณโดนตกจาก moment ไหนครับ ไหนพูดสิ moment การกอดกัน กอดกันตอนไหนอ่ะ ตอนนี้ อ๋อ
คือผมคืออย่างหนึ่งเนี่ยทำได้
อ่ะอะไร
แต่คุณห้ามแลบลิ้นออกมา
อะไร
หมายถึงว่าเวลาคุณหมายถึงว่าคุณจะชอบแลบลิ้นอะไรอย่างนี้
เอ๊ะ
ทำให้ผมรู้สึกว่าการกอดกันเนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัวสักนิดหนึ่ง
ผมไม่ไปเลียคุณหรอก
พูดกับ พูดกับซีอยู่
อะไร
อะไรครับ อะไรครับ
ยังเห็นเลย
เดี๋ยวซีรีส์นะเดี๋ยวจะมีกอดกัน
โอ้
ไปดูในซีรีส์เอานะ
เออไปดูในซีรีส์ Ticket to Heaven
อะไรครับ ขอดูเชอรี่หน่อยอันนี้เหรอ มันเป็นไอ้นี่มันเป็นแผล มันเป็นแผล
มันเป็นแพ้
มันเป็นแผล อะไรนะครับ ไม่น่ารักนะแผล อะไรนะ อ๋อเหรอ มากเลย โอ้เป็นแผลก็น่ารัก
เออ ทำอะไรก็น่ารักงง
เอาได้เดี๋ยวถ่ายรูป
พูดแปลก
กันไหมครับถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอ๊ะเอาไม่ถ่ายด้วย โอ้ยหยิ่งนะเนี่ย แอบใช่ดู
หาหมอ